นี่ครับทุกคน นี่คืออะไร นี่คือบอร์ดวิดพื้น ซื้อมานะครับ ส่วนนี้คือแป้นโยคะ ไว้ลองเวลาออกกำลังกายกันกระแทก เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลย อันเนี้ย127เซนติเมตรนะทุกคน ราคา299 บาท
แม่ต้องเอาฟองน้ำมาทำดู
แล้วเราฉีกดู
โอ้โห โอ้ โอ้ย
ผมฉีกแรงไปหน่อยนะครับ อาจจะมีเสียงคำหยาบเข้าไปหน่อยไม่เป็นไร
น่าสังเกต
มีเม็ดมีเม็ดว้าว
โอ้ นี่ทุกคน
แล้วพัดลมเป่าให้ใครวะน่ะ
ว้าว นี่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 
ว้าว
โอ้ยใครน่ะ
เป็นเบาะรอง
ไม่ลื่นใช่ไหม
เอาไว้นอนเอาไว้อะไรได้เนี่ย 127 เซน
ว้าว ว้าว
นี่เวลาผมจะซิทอัพ
นี่โจ๊ะเขามีรอยเท้า
นี่เห็นไหมมันจะไม่เจ็บหลัง
เฮ้ยนี่
เนี่ยเขามีรอยเท้าเนี่ยยืน
พี่โจ๊กเขาไว้เล่นที่โดดเชือกได้
แล้วก็เอาไว้ทำอะไรก็ได้ เอาไว้โดดเชือกก็ได้ อะไรก็ได้ นะ ตัวนี้
10 นาฬิกาหนู
อันนี้คือบอร์ดวิดพื้น
เอา6 โมงแล้วนี่หว่า
มาดูกัน
พี่ไปเปิดหนังให้แม่สิ6 โมง ก็ดิเออเอานี้เอา
โอ้ โห นี่ครับทุกคน
ไม่เข้าหัว เหนื่อย
นี่ ผมเห็น เขารีวิวกันเยอะแล้วนะ ก็เลยอยากได้ นี่ครับ ทางออก ตัวนี้น่าเป็นที่จับนะ ที่จับเอาไว้ เป็นตัวจับล็อก
อันนี้เป็นอะไรครับพี่
นั่นคือบอร์ดวิดพื้นครับ
ไม่ใช่ครับอันนี้เป็นที่ดึงเหรอครับพี่
ครับผม นี่ประกอบ
นี่ไงพี่เอาไว้ติดเชือกนะครับพี่
ตายมาเถอะ
นี่ตุ่ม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 
เนี่ย มันจะลงไม่ได้หลายอัน
ประกอบดิประกอบดิ
จะเอาแบบยากๆหรือง่าย
เอาแบบ
ๆง่ายๆก่อนนะ
ง่ายๆก่อน
ตรงนี้เลย
ไม่ไหวแล้ว
กดเข้าไป
เหนื่อย
ตรงนี้เลยนี่ กล้องแทนเลยครับ ตรงนี้เลย
นี่เห็นไหมครับเข่าผมก็จะไม่โดนพื้นก็จะไม่เจ็บเพราะมันนิ่ม
เจ็บง่ามดาบครับ
ดู ดู
นี่
โอ้โห
ลองแบบยากๆไหมครับ
อย่างดีอะครับ
ลองแบบยากๆไหมครับพี่
ได้ครับ
ยากๆเลยต้องอย่างนี้ครับ เอาแบบไม่ต้องเหมือนกันเลยลองยากๆแบบยาก
ได้ทุกองศา
ๆนี่ลองดิชนะยากแน่นอน เฮโด
นี่
เฮโด
นี่
ไปดูโซนว่าวผมดีกว่า เชโด เชโด
ตัดเลย